บัดนี้การเปิดให้น้ำแบบนี้เราเปิดให้ตลอดบ่ครับหรือจั่งใด
อันนี้ผมจะเปิดเป็นช่วงๆครับ ช่วงละ30 นาทีก็แล้วแต่
ครับ
คือสร้างฝนเทียมให้เขา ไปตามนี่
อ๋อ
เขาสิฮู้ว่าเป็นฝนนะครับ
ครับ
มันสิออกมาเห็นบ่ครับ
โอ้
มันสิหลอกว่าให้มันผสมพันธุ์กัน นี่ครับ มันสิมาเล่นน้ำ
โอ้มันคิดว่าฝน
แม่นฝนตกแล้วก็จะผสมพันธุ์กัน
ตกนะครับเนาะ มันก็สิออกมาเล่นน้ำแล้วก็สิผสมพันธุ์กันอยู่นี่ครับพี่น้อง
แม่นครับแม่นครับ
โอ
นี่ไม่คิดว่าฝนตก
้ ครับ
หนึ่งเอาแปรรูปเอาปูมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
เป็นน้ำพริกแน่อ่องมันปูนาแน่
อ๋อ
ปูนาสามรส
ครับ ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮากะ พักจากเรื่องงัวมาจากคลิปนะครับพี่น้องเนาะกะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง การเลี้ยงปูนาครับพี่น้องบัดนี้ที่กันตภณฟาร์มปูนานะครับ สำหรับพิกัดเนาะครับพี่น้องเนาะกะอยู่ที่บ้านโนนสะอาดตำบลเขวาไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเด้อ ก็คือเส้นทางที่ออกจากโกสุมพิสัยมานะครับพี่น้องเนาะจะไปท่าพระขอนแก่นนะครับพี่น้องก็อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่18นะครับพี่น้องเนาะก็อยู่ที่ถนนใหญ่เลยนะครับพี่น้องเด้ออยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับพี่น้องเนาะสำหรับการเลี้ยงปูนาเด้อครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่กำลังมาแล้วครับพี่น้องเนาะ หลายๆคนนะครับคิดอยากจะเลี้ยงแต่ว่าบ่รู้ว่าจะเริ่มต้นจังใดต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับพี่น้องเนาะแล้วองค์ความรู้นี่เราจะไปศึกษามาจากไสนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเนาะว่า หนุ่มท่านหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ ออกจากงานประจำมานะครับพี่น้องเด้อแล้วก็มาเฮ็ดฟาร์มปูนาครับพี่น้องเพียงเวลาไม่นานครับพี่น้องเนาะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็ในการเริ่มต้นของเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะก็เริ่มต้นจากที่ไม่เคย มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปูมาก่อนมันต่อครับเนาะแล้วก็ถ้าผู้ใดอยากจะได้พันธุ์ปูนานะครับอยากจะไปเลี้ยง อยู่นี่เพิ่นขายเท่าไหร่อยู่นี่เพิ่นมีขายเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ในเรื่องของงบประมาณนะครับเนาะ วัสดุอุปกรณ์นี่ ที่ต้องลงทุนนี่มีอย่างแน่สำหรับมือใหม่ที่จะต้องลงทุนครั้งแรกนะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยสอบถามกันในคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บุญชู
สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวด้วยครับพี่ชื่อหยังครับ
ครับผมชื่อกันตภณแดงวงศานะครับ
บัดนี้ฟาร์มปูนาที่เห็นอยู่นี่ปัจจุบันนี่คือฟาร์มที่เฮ็ดขึ้นใหม่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
คือเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยบ่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือบ่เคยเฮ็ดเลี้ยงปูมาก่อนเลยแม่นเถาะ
ยังเลยครับมือใหม่แกะกล่อง
แกะกล่องนะครับเนาะบัดนี้ถามนะครับ ก่อนที่จะมาเลี้ยงปูเนี่ยเฮาเกิดแนวคิดจังไดคือได้หันคิดว่าสิเลี้ยงปูครับ
อ๋อมีไอเดียดีๆคืออยาก เฮ็ดผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปูนานะครับ
ครับผม
แล้วก็และอนุรักษ์พันธุ์ปูนานำครับว่า อยากให้อยู่กับบ้านเรานี่ไปเรื่อยๆ
อืม
คือพักหลังมีแต่สารเคมีครับ
ครับผม
ผมก็เลยมีแนวคิดอยากสืบพันธุ์ให้มันคงอยู่ไป
ครับ
ประมาณนี้ครับ
แต่ก็บัดนี้ฟาร์มปูนาของเราที่เห็นอยู่ปัจจุบันครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานี่เริ่มต้นจากมื้อใดครับมาฮอดมื้อนี้เริ่มต้นโดนมาใดแล้ว
มื้อวางผังก็คือ9 สิงหาครับ
9 สิงหาก็คือบ่ทันได้โดนนะครับเนาะ
แม่นครับ
เดือนนี้ก็พฤศจิกานะครับต้นเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกาใช่ครับ
ก็ถือว่าบ่โดนครับ
ครับ
บัดนี้ก่อนหน้านี้พี่ประกอบอาชีพอิหยังครับ
ผมเฮ็ดงานบริษัทครับ
อยู่ไสครับ
อยู่อาหารเสริมอยู่มหาสารคามครับ
โอ้อยู่สารคามเนาะครับเนาะ
อยากครับ
บัดนี้หมายถึงออกจากตรงงานตรงเก่าบ่ครับหรือจั่งใด
ครับแม่นครับขอลาออกมา
อ่า
สร้างพื้นฐานเรานี่ล่ะ
อ่า
อยากเฮ็ดฟาร์มปูนา
ครับผม
<chuckles>
ที่เห็นอยู่นี่คือสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องเด้อ
ครับทั้งหมดเลยครับจากพื้นที่โล่งๆครับ
บัดนี้ไอ้ที่บอกว่าบ่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงปูว่าซั่นครับเนาะ
ครับแม่น
บัดนี้องค์ความรู้ไปเฮาไปศึกษามาจากไสครับที่อยากจะเลี้ยงนี่
ผมได้แม่ฟาร์มอยู่ขอนแก่นครับ
อ๋อ
ปูนาอาเธอร์ขอนแก่น
อ๋อปูนาอาเธอร์ขอนแก่นนะครับ
อยู่ริมบึงหนองโคตรนี่ครับ
ครับผม
เสิร์ชไปเสิร์ชมาก็ได้เห็นเนาะ
อา
โอ้เป็นตาเลี้ยงผมก็เบิ่งว่ามันเหมาะกับตัวผมดี
ครับผม
แล้วก็บ่น่าปูมันบ่มีโรคหลายผมก็เลย
อืม
สนใจ
ครับ
นี่แหละครับ
ครับผมเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
เชิญครับเชิญ
บัดนี้จังอยู่ในฟาร์มนี่เราเลี้ยงปูแบบใดแหน่ครับปกติเพิ่นสิมีเลี้ยงแบบน้ำใสเนาะ
อ๋อครับใช่ครับ
ของเราก็มีแบบน้ำใสอยู่แม่นบ่ครับ
นี่ปูนาน้ำใสนี่ครับ
อา
น้ำใส
ครับผมปูนาน้ำใสก็คือเลี้ยงแบบน้ำอันนี้เป็นพื้นปูนเนี่ยนะครับเนาะปูนซีเมนต์นะครับ
ใช่ครับพื้นปูน ง่ายๆครับ
แล้วก็ที่สำคัญในการเลี้ยงปูพวกที่สำคัญอีกบ่แพ้กันก็คือพวกกระเบื้องหมู่นี้ล่ะมาเฮ็ดบ้านให้ปู
กระเบื้องใช่ครับใช่ครับเขาสิมักอยู่มักซนนี่แหละครับเย็น
น่ะ อืม ครับผมจัง
ๆยามวันเขาสิอักอยู่ข้างในนี่แหละครับ
ครับผม
เขาสิบ่ออกมาหากลางคืนนี่จะออกมาเต็มเลยล่ะครับ
อืม ครับผม
<chuckles>
บัดนี้เราลงปูนี่โดนปานใดแล้วครับ
ลงปูได้
จักประมาณจักเดือนครับ
2 เดือนได้ครับ
ประมาณ2เดือนนะครับเนาะจากการที่ดูแลแล้วก็เลี้ยงมา2เดือนนี่คิดว่าปูนี่มันเลี้ยงยากบ่ครับ
บ่ครับ
มีตายบ่ครับอยู่นี่
มีบ้างครับ
ก็มีบ้างเนาะ
5 วัน 7 วันมีตายแท้ครับ
ห้ามื้อ7มื้อก็สิมีตายอยู่แม่นบ่ครับเนาะ
แต่ก็บ่ตายหลายครับ
บัดนี้บางคนหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าปูที่เอามาเลี้ยงนี่แหมมันเป็นปูพันธุ์อิหยังปูนาบ้านเราเอามาเลี้ยงได้บ่จั่งซี้นะครับ
อ๋อ ปูนาอันนี้มีอยู่2สายพันธุ์ครับ
ครับผม
เป็นพันธุ์พระเทพกับพันธุ์กำแพงเพชรครับ
อ๋อนี่นะครับพี่น้องเอ้ยมันก็สิโตใหญ่กว่าปูบ้านเราเนาะครับเนาะลักษณะ
ก็ครับครับปู
สีม่วงๆนี่พี่น้อง
สีม่วงคือพันธุ์พระเทพครับ
สีม่วงคือพันธุ์พระเทพแล้วก็สิมีพันธุ์กำแพงเพชรนะครับเนาะ
ครับออกแดงๆจักหน่อย
อืม
ครับ
ครับบัดนี้แนวทางการเลี้ยงของเราล่ะครับเป้าหมายนี่คิดว่าเราจะเฮ็ดเป็นฟาร์มแบบขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูหรือจะเฮ็ดผลิตภัณฑ์จากปูขายครับ
ผมสิเฮ็ดทั้งสองเลยครับ
อืม
แนวทางแนวคิดก็คือหนึ่งเอาแปรรูปเอาปูมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
อืม ครับ
เป็นน้ำพริกแหน่อ่องมันปูนาแหน่จั่งซี้ครับปูนาสามรส
อ๋อ ครับ
จากลูก จากแม่ฟาร์มคือ ลูกชิ้นมันปูนา
ลูกชิ้นมันปูนานะครับเนาะ
เดี๋ยวกำลังสิออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ครับ
อ๋อ ครับ บัดนี้ขอถามเรื่องของงบประมาณนี้นะครับเด้อ
อ๋อได้ครับได้
งบประมาณว่าสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงแล้วก็ผู้ที่บ่มีความรู้นี่เพิ่นบ่รู้สิเริ่มจังไดจังซี่นะครับจังของคุณพี่นี่ก็เริ่มต้นจากบ่รู้คือกันนะครับเนาะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เรื่องของงบประมาณนะครับเราต้องลงทุนไปกับอีหยังอันดับแรก
แล้วที่แรกคือต้องโครงสร้าง
โครงสร้าง
เราก่อน
พวกหมู่นี้แม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับ
พวกโรงเรือนพวกหมู่นี้บ่
ครับแม่นครับ
จังโรงเรือนนี่เฮาหมดหลายปานใดครับที่เฮ็ดอยู่ตรงนี้โดยประมาณนะครับผม
ผมเอา หลักหมื่นนี่นะครับ
หลักหมื่นนี่ประมาณเท่าใดครับ
หมื่น 15,000 16,000ได้
15,000 16,000นะครับเนาะ
โครงสร้างบ่อก็คือเทบ่อพื้นครับ เทแล้วก็
จังบ่อนี่ใช้งบเท่าใดครับนี่ประมาณนี้
บ่อนี้ประมาณ 1,800 ครับ
โอ้1,800อันนี้กว้างเท่าใดยาวเท่าใดครับนี่
3 คูณ 6 เมตรครับ
อันนี้ความยาวนี่6 เมตรเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ในส่วนของ
ใช่ครับ
ความกว้างนี่3 เมตรนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่3 คูณ 6 เมตรครับจะสังเกตได้ว่าอันนี้จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดอยู่ข้างในนะครับเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เขาเอาไว้เฮ็ดอีหยังครับฟิวเจอร์บอร์ด
คือกันบ่ให้ปูไต่ขึ้นมาครับเขาสิเมินหม้องเนี่ย
โอ้มันก็สิบ่ออกไปแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น
แล้วก็นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ บัดนี้ระบบน้ำเนี่ยครับเราต้องเปลี่ยนดูปานใดจังตรงนี้
น้ำ 3 ถึง 5 วันเปลี่ยนครับ
3 ถึง 5 มื้อเปลี่ยนเทื่อนึงนะครับพี่น้องเนาะก็คือหมายถึงว่าจะให้น้ำใสอยู่ตลอดเลยครับเนาะ
ใช่ครับครับปูเขาชอบสะอาดครับ
ครับผมจะสังเกตได้ว่านี่น้ำนี่บ่สูงปานใดเด้อครับ
ครับใช่
อันนี้ประมาณจักเซนครับระดับน้ำนี่ครับ
ท่วมตัวปูครับ 5 ถึง 10 เซนครับ
5 ถึง 10 เซนก็คือพอให้ท่วมหลังปูนี่เนาะ
แม่นครับแม่น
โอ้นี่นะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดมีพวกกระเบื้องพวกขอนไม้หรือว่าพวกใบตาลพวกนี้นะครับพี่น้องใบบักพร้าวพวกนี้ก็เอามาใส่ได้ให้เป็นบ้านของปูนะครับ บัดนี้อยู่ในบ่อนี่ของเขามีจักคู่ครับ
โอ้
ลง
200 คู่ได้ครับ
ในนี่นะ
ครับ
ดูนี่มันไปอยู่ไสครับนี่
โอ้เดี๋ยวเราเปิดให้ดู
เดี๋ยวสิปูอยู่ในนี่เพิ่นเอาลง200คู่เด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าเห็นอยู่ข้างนอกบ่กี่ตัวเดี๋ยวสิพาเบิ่งว่ามันอยู่ตรงไหนแน่นะครับเนาะ
เขาสิอักอยู่ในกระเบื้องครับผม
โอ้เป็นบ้านมันก็สิซ่อนอยู่ในบ้านแหละครับพี่น้องเนาะ
แม่น นี่อ่ะ
โอ้ นี่นะครับพี่น้องเด้อ อาจจะพาเบิ่งไกลๆเนาะ
<laughs> โอเคครับ
นี่นะครับพี่น้องปูก็สิอยู่ในกระเบื้องน่ะมันกินยามมื้อเว้นมันนอนบ่คือจังได
อ๋อกลางวันเขาสิอักครับ
แต่ว่ายามมื้อคืนก็สิออกมาไต่แม่นบ่
นี่ครับนี่ครับ เฮ้ยเยอะเลย
โอ้นี่พี่น้องอยู่นี่ก็หลายต้นนี่
ครับผม
ปูนี่มีแต่ตัวใหญ่นะครับจังมื้อนี่จักเดือนแล้วครับอายุมัน
6 ถึง 8 เดือนครับ
6 ถึง 8 เดือนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วเด้อครับพี่น้อง
ใช่ครับ
บัดนี้อาหารที่เฮาให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนี่เป็นอีหยังแน่ครับ
ปูนาน้ำใสเขาสิกินแบบ หลายอย่างครับหนึ่งหัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก
อืม อืม
สองกล้วยน้ำว้าสุกครับ
กล้วยสุกก็กินได้
มะละกอสุก มะม่วงสุกอย่างนี้ครับ
ครับ
ตามฤดูกาลที่เขามีนะครับ
โอ้
เอามาให้เขา
ก็ถือว่ามันไอ้ก็เลี้ยงบ่ยากแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เลี้ยงบ่ยากเดี๋ยวก็สิพาย่างเบิ่งต่อไปครับพี่น้อง
พืชน้ำอย่าให้ขาด
พืชน้ำพวกจอกพวกแหนจังซั่น
จอกแหนครับเขาสิมักส้นแล้วก็กิน
โอ้มันก็กินไปพร้อมแม่นบ่ครับ
ครับแม่นเขามีวิตามินอยู่ในหั้น
ครับผม นี่ประมาณหมื่น กว่าแล้วก็
ไข่ผำพี่นะครับ
โอ้บักไข่ผำก็เอาใส่ได้บ่ครับ
แม่น ปูเรามัก ไข่ผำ เดี๋ยวมันสิทับนี่ครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้องเด้อระวังเด้อ
ยามเว้นเขาสิอัก
น้ำหมูเว้นก็อยู่ใต้นี่ปูอยู่ในนี่200คู่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ บัดนี้ที่เฮาหันมาเลี้ยงปูนี่ครับตอนเฮาเริ่มคิดเริ่มคุยกันกับครอบครัวนี่ครอบครัวนี่เห็นด้วยบ่ครับผม
เห็นด้วยครับแม่ผมเนี่ยนะครับ
โอ
ก็คือ้ มาเห็นเลย แม่สนับสนุน
ครับผม บัดนี้ตั้งตัวนี้ก็เตรียมบ่อไว้นะครับเนาะกำลังแช่ต้นกล้วยครับพี่น้อง
ครับใช่ครับ
อันนี้ปกตินี่แช่ต้นกล้วยสิให้ปูนมันจืดนะครับพี่น้องเด้ออันนี้สิแช่ไว้โดนปานใดครับนี่
3 ถึง 7 วันครับ
ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ
เพื่อให้เขาเกิดตะไคร่น้ำ
อันนี้จังบ่อนี่ก็ ความยาวนี่6 เมตรเท่ากันความกว้างส่ำกันบ่ครับนี่
ใช่ครับใช่ครับ
3 คูณ 6 เมตรนะครับเนาะ
3 คูณ 6 คือกัน
บัดนี้บ่อนี่คิดว่าจะลงจักคู่ครับ
บ่อนี่ก็ได้อยู่ครับมัน200
200คือกันนะครับเนาะ บัดนี้จะเป็นพวกกระชังบกแม่นบ่ครับมื้อนี้
แม่นครับนี่คือกระชังบก
แบบนี้เราก็สามารถเลี้ยงได้แม่นบ่ครับพวกกระชังบกมื้อนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่แหละจังกระชังขนาดความกว้างความยาวเท่าใดครับตรงนี้
สองอันนี้เป็น2 คูณ 3ครับ
2 คูณ 3 เมตรนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้จังตัวนี้เราปล่อยลงจักโตครับจักคู่
ได้อยู่100คู่
100คู่เด้อครับพี่น้องเด้อ2 คูณ 3 เมตรนี่ครับนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
ลักษณะของปูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์พระเทพมั้งครับสีม่วงๆนี่
ใช่ครับ
นี่นะครับพี่น้อง
สวยๆเลย
บัดนี้จังพันธุ์พระเทพกับพันธุ์กำแพงนี่เลี้ยงใส่กันได้บ่ในบ่อเดียวกัน
แม่นครับเขาสิอยู่นำกันได้ แล้วนะผม ศึกษาแล้วมันผสมพันธุ์กันได้คือกัน
เอามาผสมพันธุ์กันได้ไหมครับ
มิก บ่ได้ ข้ามสายพันธุ์ปานใด
อ๋อ
มันก็อยู่นำกันได้ครับ
ครับผม บัดนี้จังระบบน้ำจังซี่เนี่ยเพิ่นเอิ้นระบบน้ำอิหยังครับนี่
นี่ครับระบบกระชังน้ำใส
โอ้กระชังน้ำใสนะครับเนาะ
ครับผม
น้ำไอ้หมู่นี้มาจากไสครับมันก็สิหมุนเวียนอยู่ในนี่บ่
แม่นครับ
นี่นะครับพี่น้องเด้อ
เพราะ บ่อนี่สิมีสะดือ ทุกบ่อจะมีสะดือของเขาครับ นี่ครับ
อ๋อนี่แหละครับ
สะดือก็จะน้ำล้นออกตามคลองนี่
น้ำลงก็สิออกไปนี่น้ำคลองนี่เห็นบ่ครับเนาะ
ครับ ทุกบ่อเป็นสะดือ
บัดนี้ ครับบัดนี้จังไอ้กระชังบกแบบนี้เฮาหาซื้อได้อยู่ไสครับราคาเท่าไหร่ครับนี่
อยู่ฟาร์มก็มีจำหน่ายนะครับ
เอาอยู่ฟาร์มนี่แม่นบ่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้ก็มีขายครับผม
สั่งได้ครับผมหลักพันเนี่ยนะครับ
หลักพันนะครับเนาะ นี่นะครับงบประมาณนะครับพี่น้องเนาะ บัดนี้โดยรวมๆแล้วซื้อพันธุ์ปูปกติเฮาเอามาจากแม่ฟาร์มนี่เฮาเอามาคู่เท่าไหร่ครับ
แม่ฟาร์มเอามาให้ผมก็คือ 60-80 บาท
60 ถึง 80 บาทนะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้ถ้าผู้ใดอยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้จากฟาร์มเฮาก็สามารถแวะเข้ามาได้อยู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเนาะ
ใช่ครับ
มาแลกเปลี่ยนความรู้อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปูจุดเริ่มต้นแนวคิดจังซี่เข้ามาเบิ่งได้
ได้ครับ ยินดีครับครับ
บัดนี้ช่องทางการติดต่อติดตามของฟาร์มเฮามีจั่งใดอีกครับ
ครับผมมีเพจนะครับกันตภณฟาร์มปูนานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0905782366 นะครับ
ครับผม ปัจจุบันนี้เฮาจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูได้ไปครับฟาร์มเฮา
แม่นครับผมจำหน่ายออกไปเรื่อยๆครับ
โอ้ก็มีจำหน่ายอยู่นะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูจากฟาร์มเฮาขายคู่เท่าไหร่ครับ
คู่ละ80 บาทครับ
คู่ละ80 บาทก็คือพร้อมส่งให้ทั่วประเทศบ่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่งให้ทั่วประเทศเด้อครับพี่น้องเด้อกันตภณฟาร์มปูนาครับผมเดี๋ยวสิพาเบิ่งยางเบิ่งทางนี้เนาะ
ยินดีครับ ครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นี่ทั้งหมดนี่จักไร่ก็ครับ
เมื่อที่นี้แม่ผมแบ่งให้2 ไร่ครับ
นี่2 ไร่นะครับเนาะโอ้แต่ว่าดูกว้างนี่ครับเพราะว่าจัดการพื้นที่ได้ดีพอ
อ๋อ
น่าจะวางผังดีนะครับเนาะ
ขอบคุณครับได้ครับ
นี่นะครับพี่น้องเด้อการบัดนี้การเปิดให้น้ำแบบนี้เฮาเปิดให้ตลอดบ่ครับเป็นจังได
อันนี้ผมจะเปิดเป็นช่วงๆครับช่วงละ30 นาทีก็แล้วแต่
ครับ
คือสร้างฝนเทียมให้เขา ใบตาลนี่
โอ้
เขาสิฮู้ว่าเป็นฝนนะครับ
ครับ
มันสิออกมาเห็นบ่ครับ
โอ้
มันสิหลอกว่าให้มันผสมพันธุ์กัน นี่ครับมันสิมาเล่นน้ำ
โอ้มันคิดว่าฝน
แม่นฝนตกแล้วก็จะผสมพันธุ์กัน
ตกนะครับเนาะ มันก็สิออกมาเล่นน้ำแล้วก็สิผสมพันธุ์กันอยู่นี่ครับพี่น้อง
แม่นครับแม่นครับ
โอ
นี่ไม่คิดว่าฝนตก
้ ครับ
ตอนนี้มัน
นี่นะครับ บัดนี้ตั้งที่ผมไปถ่ายฟาร์มปูฟาร์มอย่างมานี่ก็ถือว่าหลายฟาร์มนะครับซึ่งแต่ละฟาร์มนี่บางรายได้ของฟาร์มเพิ่นแต่ละเดือนเพิ่นบอกว่าเป็นหลักแสนนะครับแล้วบางคนอาจจะบ่เชื่อแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ได้หลายหมื่นนะครับเนาะต่อเดือนจังซี่
อ๋อ ครับ
อันนี้คิดว่าของเฮานี่มีโอกาสเป็นไปได้บ่ครับ
มีครับมีครับ
นี่เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งบริเวณรอบๆสวนด้านนี้ครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากจะเข้ามาเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะก็เข้ามาได้เด้อครับเด้อก็ถือว่าจัดการสวนได้ดีอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ ภายในพื้นที่2 ไร่แล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนมากครับแล้วก็โซนทางนี้ก็สิเป็นปลูกผักติ้ว แล้วก็พวกผักสะเดานะครับใบกระเดา
ได้
นี่นะครับบัดนี้เห็นในตรงโน้นอุโมงค์นะครับไว้เฮ็ดหยังครับผม
ครับเป็นซุ้มไม้เลื่อยครับ
ซุ่มไม้เรืออันนี้สิลงอันไหนครับ
ของที่กินได้จะมีบวบเหย้าครับสุ่มสูงๆคือบวบเหย้า
ครับ
บวบนั่นคือกระจรหรือดอกจิกบ้านเฮาเนี่ยครับ
พวกซุ่มนี่จะเฮ็ดเป็นไม้เลื่อยเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้
ครับอีกซุ้มหนึ่งกำลังขึ้นเป็นไม้รวมมันจะขึ้นบักทั่วฟักเหย้า
โอ้ ก็ถือว่าเป็นสวนเกษตรเป็นศูนย์เรียนรู้เลยก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
นี่นะครับพี่น้องเด้อจังตรงนี้นะครับเพิ่นกำลังสิเริ่มเฮ็ดเป็นซุ้มปลูกไม้เลื้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าวันเวลาผ่านไปนะครับพี่น้องเนาะอีกจักหน่อยก็สิได้เห็นพวก ไม้เลื้อยแล้วก็พวกพืชผักสวนครัวอยู่แถวนี้ก็ หลายแล้วครับพี่น้องเนาะบัดนี้ในส่วนของการเลี้ยงแบบน้ำใสเราเห็นว่า ตรงบ่อนู่นนี่เป็นเลี้ยงแบบเลี้ยงธรรมชาติแม่นบ่ครับ
ใช่ครับเป็นบ่อดินเขาเรียก
เรียกบ่อดินเนาะ
โอกาสรอดมันสิสูงครับ
โอ้โอกาสรอดเลี้ยงบ่อดินสูงกว่าหมู่น้ำใสแม่นบ่
หมายถึงการคลอด
โอ้การคลอดเต ครับ
มันท้องผมสิจับมา
ลงบ่อดิน
ลงบ่อดินเลย
โอ้บัดนี้อยู่ฟาร์มเฮานี่คลอดไปครับ
มีครับบ่อดิน
เอาลงนี่แล้ววันเถาะ
แม่นครับ
นี่นะครับพี่น้องเด้อ
ผมย้านมันตายครับ
นี่นะครับบริเวณ บ่อดินตรงนี้นะครับพี่น้อง
บ่อดินครับผม
อันนี้บ่อดินนี่มันเห็นเป็น2บ่อนี่หลายปานใดครับปูอยู่ในนี่
โอ้หลักพันนะครับ
โอ้หลักพันนะครับ
พันคู่
พันคู่ได้อยู่นะครับพี่น้องเนาะ
ครับได้ครับ
มันก็สิอาศัยอยู่น้ำทั้งใต้พุ่นล่ะครับพี่น้องตอนนี้นะครับเนาะ นี่แหละ
ตอนนี้ก็มีสปริงเกอร์ สร้างให้เป็น
ฝนเทียม
ฝนตกฝนเทียม
ครับผม นี่นะครับบัดนี้จังตรงนี้บ่อนี่นะครับไอ้เป็นรูปหัวใจเห็นบ่นี่ อันนี้ตั้งใจเห็นเป็นแบบนี้เลยบ่ครับ
เอาแม่นครับ
เพราะว่าหยังครับ
เพื่อเฮ็ดหม่องถ่ายรูปซื่อครับ
โอ้ยบางถ่ายรูปเซลฟี่ผู้ใดแวะ
ประมาณนี้ครับ
ในนี่ได้เลี้ยงหยังบ่ครับนี่มีปลามีหยังบ่
มีปลา ทั่วไปครับ
ครับผม
บ่ได้เน้นปานใด
ครับของเราแบบนี้นะครับเห็นซุ่มอยู่นี่นี่คิดว่าจะเฮ็ดเป็นร้านกาแฟนำบ่ครับเฮ็ดจั่งใด มีแผนไว้บ่ครับ
เป็นช็อปน้อยๆนะครับ
โอ้เป็นช็อปน้อยๆนะครับเนาะ
แล้วก็กาแฟมีแล้วเป็นของพี่ชายครับ
อยู่บ้านแม่นบ่ครับเป็นร้านกาแฟอีกโอ้อยู่ใกล้ๆติดกันนี่ตัวพี่น้องคันผู้ใด
นี่ครับ เป็นร้านกาแฟ ใช่ครับก็เลยจะเป็น ปูนาคาเฟ่ประมาณนี้ครับ
โอ้ก็จะเป็นปูนาคาเฟ่นั่นก็เป็นร้านกาแฟได้ครับข้างๆนั้นเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีมุมเซลฟี่ตามที่ผมเบิ่งอยู่นะครับพี่น้องหลายเด้อครับนี่อยากเซลฟี่มีซุ้มให้เบิ่งนั่งเล่นนะครับห้องน้ำห้องส้วมมีนะครับทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
ห้องน้ำห้องส้วมนู้น2อันอยู่ทางคุณครับบัดนี้ตรงนี้เฮ็ดอิหยังครับนี่
นี่มองขึ้นถ่ายรูปครับวิวสวยครับวิวสวยมาก
โอ้ถ่ายรูปมุมสูงๆนะครับพี่น้อง
ครับถ่ายรูปมุมสูง
ถ่ายรูปมุมสูงโอ้ นี่นะครับเด้อ นี่แหละครับ บัดนี้ การลงทุนสำหรับมือใหม่ของเฮาในตอนนี้หมดนี่คืออันนี้เป็นพื้นที่เจ้าของบ่ได้เช่าวันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแม่ผมแบ่งให้
แล้วก็ งบประมาณทั้งหมดแหละครับที่เริ่มเฮ็ดแบบนี้นะ ประมาณหมดหลายปานใดครับ
ครับเอาหลักแสนนะครับ
หลักแสนแสนเท่าใดครับ
150,000 บาทเอ้ย50,000 บาท
150,000 บาทนะครับพี่น้องเด้อบ่รวมไอ้ค่าพื้นที่นะครับพี่น้องเด้อหมายถึงสิ่งปลูกสร้างแล้วก็พวกพันธุ์ปูพวกนี้เนาะ
ใช่ครับใช่
เริ่มต้นนี่ประมาณ100,000เด้อ100,000นี่บ่เป็นน้อยเด้อครับพี่น้องนี่จังบ่อปูแล้วก็พวกไอ้บ่อกระชังบ่อพวกนี้ก็ถือว่ามีอยู่หั่น6บ่อนะครับเนาะ นี่ แล้วก็การจัดการพื้นที่ครับผม บัดนี้นี่ ตามที่เฮาศึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงปูนะครับ คิดว่าตลาดของปูนี่ จะเป็นไปแนวใดครับ
ตลาดของปูนี่กว้างมากครับ มันบ่ตันนะครับผมก็เลยตัดสินใจมา
อืม ครับ
เลือกเส้นทางนี้
อืม
ผมอยากเฮ็ดแบบ เชิงอนุรักษ์เชิงท่องเที่ยว
อ่า
มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปูนาเนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็น หากินยาก
แม่นอีหลีครับผม
ครับ
ซึ่งบางคนเพิ่นก็บ่กล้าเฮ็ดคิดอยู่แต่ว่าสิเอาไปขายไสสิเอาไปขายให้ไผจั่งซี้มีคนว่าเราบ่ครับว่า
ครับ ก็มีครับ
เฮ็ดแล้วสิเอาไปขายไส
มีครับ ก็เลยอั่น หนึ่งก็สิทางฟาร์มก็รับซื้อคืนครับ
อืม
เฮ็ดแล้วบ่มีหม้องปล่อย
ครับ
ก็เอามาซื้อ ขายคืนให้ทางฟาร์มทางฟาร์มก็สิแปรรูปออกมาจำหน่ายให้
ครับ บัดนี้ปูนี่ขายเป็นกิโลนี่มีบ่ครับอยู่นี่
ตอนนี้ก็มีบ่อเลข8ผมเฮ็ดไว้สต็อกปู
โอ้บ่อเลข8ทางพุ่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อเลข8เดี๋ยวย่างเบิ่งทางนี้นะครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
ไอ้หนึ่งไอ้อันนี้หมายถึงจะขายเป็นกิโลบ่จั่งใด
ครับแม่นครับ
ปกตินี่ปูนานี่เพิ่นขายกันอยู่ในปัจจุบันนี่กิโลเท่าใดครับ
เขาขายเป็นคู่ปูนาครับ
อืม
ขายพ่อแม่พันธุ์ซื่อๆ
ครับผม นี่นะครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นบ่อเลข8นะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อผู้ใดแวะผ่านไปผ่านมาแวะเบิ่งได้ครับผม
มาเลย
โอ้นี่เป็นบ่อดินนะครับนี่
ถ้าเป็นบ่อดินแล้วก็
ครับผม
นะครับมีปู
โอ้ปู
ก็สิจับกิโลขายนะครับ
ครับ อันนี้พวกนี้สิเป็นจับกิโลขายบ่
ครับแม่นครับ
ปกติเพิ่นซื้อขายกันอยู่เท่าใดครับ
กิโลละ80ถึง100ครับ
โอ้ แต่ปูบ้านเรานี่ก็โลละ80โลละ100เดะครับตัวนี้มันหาเริ่มหายากแล้วแหมครับคันบ่เลี้ยงเอานี่ก็สิหากินยากอยู่ล่ะพี่น้อง
แม่นครับ ต้อง
แต่ว่าเว้าเรื่องของปูนี่ตราบใดพ่อแม่พี่น้องเรายังกินตำบักหุ่งส้มตำปูนาอยู่นี่ก็คือมันผลผลิตการตลาดนี่มันยังต้องการอยู่ตลอดนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อ นี่นะครับ กันตภณฟาร์มปูนานะครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวคิดที่เพิ่นออกจาก งานนะครับพี่น้องเนาะมา ริเริ่มที่จะเฮ็ดการเลี้ยงปูนาเป็นฟาร์มถือว่าจัดการฟาร์มได้ดีนะครับอันนี้เพียงแค่เริ่มต้นครับพี่น้อง เบิ่งในอนาคตต่อๆไปครับพี่น้องว่าจะเป็นไปแบบไหนเนาะถ้า พวกพืชผักสวนครัวพวกนี้ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวผมสิ แวะผ่านมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมอีกนะครับพี่น้องเนาะสำหรับ อยู่ที่นี่ก็คือมีขาย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูด้วยนะครับส่งทั่วประเทศนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้อยากจะฝากบอกพี่น้องจังไดบ้างครับเกี่ยวกับการที่จะคิดคนที่คิดจะเลี้ยงปูนะครับ
ก็ คันตัดสินใจแล้วก็อยากให้ลงมือทำเลยครับ
อืม
บ่คันบ่อยากให้คิดโดน มีคำปรึกษามีอั่นทีมงานให้อยู่ครับ
อ่า
เวลา อยากรู้จั่งใดจั่งใดมีทีมงานครับ
นี่นะครับพี่น้องเพิ่นยินดีรับให้คำปรึกษานะครับพี่น้องเนาะสนใจก็คือแวะเข้ามาที่นี่ได้นะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็น บริเวณบ้านโนนสากทางไปท่าพระขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ออกจากโกสุมมาประมาณกิโลที่18เด้อนะครับ
กิโลเมตรที่18ครับผม
กมที่18นะครับพี่น้องเนาะก็จะเห็น กันตภณฟาร์มปูนาอยู่ข้างซ้ายครับพี่น้องเนาะเจ้าไหนก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามฟาร์มนี้ไว้ดีๆเลยกันครับผม อันนี้เป็นแค่การเริ่มต้นนะครับเนาะ
ครับ
จังไดคลิปหน้าผมจะพาพี่น้องไปเยี่ยมชมฟาร์มใดไปเก็บสาระความรู้ในเรื่องใดก็ฝากติดตามไว้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ